อยู่เด้
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເພງເລີ່ມໃໝ່ອະ.
ເລີ່ມແລ້ວ ມຶງກໍເລີ່ມ 10 ປີເນາະ 10 ປີຜ່ານໄປ.
10 ປີຜ່ານໄປ.
ໂອ້ຍ ຝັນຕົວນີ້.
10 ปีก็คงทา
ໄປໜ້າກ່ອນ.
20 พรรษาก็คงอยู่ กะทั้งที่ใจก็ฮู้ว่ามันเป็นไปบ่ได้ ก็เลยถามใจเจ้าของ ฮ้องผ่านภูผ่านฟ้า บอกว่าคิดฮอดส่ำใดหัวใจ ก็ยังว่าฮักทอฟ้าเสมอดามดังใจ
แต่มึงเลือกกูสัตว์ แม่
ลมพัดไพกกสะแบง ฟ้ายามแลงแสงตาเว็นอ่อน ค่ำค่อยลงบัดแห่งเหงายามนอน แสนอาวรณ์คิดฮอดสุดใจ ถ้ามื้อใดสองเฮาพ้อกัน มันสิมีบ่น้อมื้อนั้น หัวใจมันสั่น ตั้งแต่มื้อนั้นมันก็บ่คือเก่า กะเลยมานั่งเศร้า
ເຮັດຫຍັງກັນ?
คิดถึงครั้งหนึ่งเคยฮักกัน ที่มันผ่านมาแล้วหลายปี ที่ต้องมานั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างเถียง ที่เคยข้างเคียงกับเธอ มองมีความทรงจำครั้งหนึ่งที่เคยรู้สึกดี แม่นมื้อนี้มันสิบ่คือเก่า
ເອົາກັນ ເອົາແກ ຫັນໜ້າໃສ່ກັນຕິ.
กะเลยมานั่งเศร้าอยู่ข้างเถียง ได้ยินเสียงหัวใจ
ແກ້ຜ້າແກ້ເສື້ອ ຢ່າມາກູບໍ່
ครั้งหนึ่งเคยฮักกัน ที่มันผ่านมาแล้ วหลายปี ที่ต้องมานั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างเถียง
เอาอย่ากดดูกล่องแม่
เฮ้ยยัง
ไอ้สิเขาไปสมมุติเอา
ไอ้ดอง
ความทรงจำครั้ง
มึงไปดูพี่โบพี่โบ
มัน
ไปเลยครับเลย
จับไปไม่ได้
คุณหมอแอบ
ได้ยินเสียงหัวใจมันสั่น
มอเตอร์ไซค์ นั่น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 
เลยมานั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างเคียงได้ยินเสียงหัวใจมันสั่น
โอ้ยไม่แห้ง
แค่เพียงคิดถึงครั้งหนึ่งเคยรักกันที่มัน
ไปขอเด้อ
ต้องมานั่งเศร้า
ข่อยเคยเป็นหมอมาก่อน
บ่ได้
มึงก็ได้ได้
บ่ได้
มึงก็ได้
ได้
ความทรงจำครั้งหนึ่ง
ไอ้ที่มึงจะพาไป
มันมือนี้มันสิพอคือกัน
ข่อยจะพาจะไปรักษาอยู่ กรุงเทพเด้อ ถ้าจะหนีออกจากอุบล มึงก็เห็นเด้อ ไปอ้าย มึงก็เห็นมึงก็คุยกับผู้ชาย
ฮัลโหล
เห็นไหมเออเพลง
ฮัลโหลอ้าย อุ้ย
จะพาอีโยก
ฮัลโหล เฮ็ดจังไดน้องเฮ็ดหยังน้องบ่ได้เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวยามแลงไปสีกันเนาะพี่หัวถามว่าสีเด้อ ไปเอากันแล้วยามแลง มึงกันนะเร็วๆ
แทบยืนบ่ไหว เมื่ออ้ายได้ฟัง
บอกพ่อ ว่า ยามแลงไปเอากันนะ
ยามแลงไปเอากันเนาะ โอ้ยสิดีบ่
อีพ่อก็อยู่ว่า
หากเจ้าเบิดฮัก อ้ายบ่อยากสิฝืน
ไอ้เคน
ใจ
เจ้าคง ไอ้เคน เจ้าก็บ่หายดีเลย เจ้าก็ยังบ่ได้ไอ้เคน ลินจีมีผัวใหม่แล้ว สร้างหัวมันนะ แต่กลับมาอยู่คือเก่า
เฮ็ดกันเฮ็ดกัน
ไทยอินจี
หา
ทำท่าเว้ย เอากลับในขาแขนกัน เอาเด็ก
ไปก่อนเลยเออเออไปเลย เพิ่นบอก
ไหวสั่น แยกจากกัน ตอนเจ้าบอกเลิกกัน
แผนก็สำเร็จแล้ว กูบอกมึงแล้ว กูอัดคลิปเสียงไว้ ไป
ฮู้บ่ว่าอ้ายปวดหัวใจ เจ็บจนเกือบตาย แม่เจ้าเอ๋ยคำลา คนที่บอกลา บ่ฮู้ดอกว่าเจ็บส่ำใด ถืกหักใจ
ได้ยินแต่เสียงขี้กระตือก
ฮู้บ่น้องหล้า แต่อ้ายอยากขอ หากความฮักของอ้ายมีค่า เก็บเอาไว้เด้อหล้า ให้ฮู้ว่า ยังมีอ้ายคนนี้ ขอดังจักคราว อย่าฟ้าวไล่อ้ายเด้อหล้า
เล่นแบบบ่ต้องอัดคลิป
อ้ายยังภาวะ กับคำบอกลาจากนาง มืดดับลงแล้ว เส้นทางฮักที่เฮาร่วมสร้าง ชีวิตลำพัง ขาด
มันตายแล้ว ไอ้เข่ง สำหรับเฮาสองคน
เอาเลยเนาะ เศร้าเนาะ เศร้าเนาะ เศร้าเนาะ
ใครสิไปเอาหัวฝรั่งเด้อ ตำรวจพ่อ
ค่ะ จบแล้วนะคะ จบแล้ว